สวัสดีครับครูทินะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่คลิปพิเศษนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นคลิปท่าดิบนะครับแนะนำเทคนิคการเต้นนะครับบล็อกพื้นฐาน32จังหวะ ถามว่าพิเศษยังไงวันนี้เราจะย้อนกลับไปใน EP ที่54นะครับณวันที่ผมถ่ายคลิปแอโรบิกครูทินะครับณตอนนี้มี97 EP นะครับก็มีทั้งท่าพื้นฐานสลับกับบล็อกพื้นฐานนะครับวันนี้เราก็จะย้อนเวลากลับไป นะครับพอสมควรเลยทีเดียวใน EP ที่54ก็เกือบครึ่งเลยนะครับหลายท่านคงเคยเต้นมาแล้วแหละนะครับเพราะว่าเป็นท่าบล็อกพื้นฐานเต้นตามง่ายแน่นอนแต่ผมเชื่อว่าหลายๆท่านเพิ่งมาเจอคลิปแอโรบิกครูทิเพิ่งมาเริ่มต้นนะEP ที่แบบ 80-90 แล้วอาจจะยังไม่ได้ลองเต้น EP กลางๆใช่ไหมครับวันนี้ผมก็เลยอยากจะมาแนะนำนะครับเทคนิควิธีการเต้นบล็อก32จังหวะใน EP ที่54ให้กับทุกๆท่านนะครับได้ ย้อนกลับไปเปิดแล้วก็เต้นตามได้อย่างสนุกสนานปลอดภัยดูนะครับแล้วก็ก่อนเริ่มต้นคลิปในวันนี้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูทิและก็เพื่อเป็นประโยชน์แก่ทุกๆท่านนะครับฝากกดแชร์นะครับคลิปนี้นะครับกดแชร์ไว้เพื่อความสะดวกในการที่เราจะได้กลับมาดูได้ง่ายแล้วก็เพื่อให้กับคนที่รู้จักญาติสนิทมิตรสหายเราได้เห็นคลิปแล้วก็ได้เห็นถึงประโยชน์ของการเต้นแอโรบิกได้เห็นถึงเทคนิคที่สำคัญนะครับได้ทำให้เขาเรียนรู้ในการเต้นแล้วก็เต้นได้ทำให้รู้สึกอยากที่จะเต้นออกกำลังกายทุกวันแล้วก็รู้สึกว่าแอโรบิกนั้นเป็นการออกกำลังกายในรูปแบบที่สนุกแล้วก็ง่ายมากๆเลยนะครับกดแชร์ให้ด้วยแล้วก็ กดติดตามนะครับทั้งเพจนะครับเพจนี้เลยนะครับชื่อ Fit Today Studio by ครูทินะครับอันนี้เป็นเพจแอปสีฟ้านะครับส่วนแอปสีดำต่อๆก็ชื่อเดียวกันเลยนะครับ Fit Today Studio ก็ไปกดติดตามไว้ในต่อๆผมก็จะลงเป็นคลิป สั้นๆนะครับเต้นตามได้ด้วยนะครับแล้วก็ เผื่อมีเทคนิคอะไรสำคัญนะครับก็เอาลงนะครับคลิปไว้แล้วก็คลิปยาวนะครับในบ้านแดงนะครับพิมพ์ภาษาไทยเลยนะครับชื่อช่องว่า แอโรบิก ครูทินะครับก็ไปเปิดย้อนหลังเต้นตามกันได้โดยเฉพาะวันนี้ เราฝึกเต้นนะครับในเทคนิคต่างๆของ EP ที่54แล้วก็ย้อนกลับไปเต้นตามดูนะครับเป็นบล็อกง่ายนะครับเพราะแอโรบิก ครูทิก็คือ เต้นตามง่ายนะครับได้ความสนุกสนานได้ประโยชน์นะครับโอเคเรามาเริ่มกันเลยครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ สำหรับ8จังหวะแรกในบล็อกก็คือเป็นท่าแรกก็คือ rock back ครับทุกท่าน เต้นบ่อยอยู่แล้ว rock back ย่ำเท้าให้ได้8จังหวะนะครับท่องไว้ในใจว่าก้าวไขว้ก้าวไขว้ย่ำย่ำโอเคนะครับไปกันเลย ขาขวาก่อนนะ ก้าวไขว้ ก้าวไขว้ ย่ำย่ำผมก็ต่อเนื่องเลยนะครับ ย่ำเท้า8จังหวะ rock back นะครับ ได้ไหมครับบิดสะโพกเล็กน้อย สมมุติว่าได้แล้วประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมอาจจะหันหน้าด้วยแล้วก็หันหลังด้วยนะครับสำหรับ rock back นะครับพื้นฐานเราก็ย่ำอยู่กับที่นะครับ อยู่กับที่ได้เลยนะครับ8จังหวะแต่สำหรับในบล็อกเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะปรับทิศทางนิดหน่อยก็คือให้ทุกคนก้าวนะครับ ทิศทางเป็นซิกแซกก็คือ เดินมาด้านหน้านะครับค่อยๆ move มาด้านหน้านะครับลำตัวหันตรงมาด้านหน้าอย่างเงี้ยนะครับแล้วเราก็ก้าวไขว้ ก้าวไขว้ ย่ำย่ำโอเคไหมครับซิกแซกขึ้นมาด้านบนนะครับ ก้าวไขว้ค่อยๆ move มาด้านหน้า ประมาณนี้แต่ถ้าใครรู้สึกว่าเคลื่อนไหวแล้วไม่ถนัดนะครับอยู่กับที่ได้เลยนะครับ ต่างกันนิดหน่อยก็คือเรื่องของทิศทางนะครับแต่เรื่องของจังหวะการเต้นก็เท่ากันนะครับผมเลือกตาม option ได้เลยนะครับอย่าลืมนะครับ8จังหวะแรก rock back นะครับซิกแซกขึ้นมาก้าวไขว้ก้าวไขว้ march march จบตรงนี้ปุ๊บ โอเค เอาเลยเนาะ ขอฝั่งนี้ด้วยดีกว่าจะได้ balance กันจะได้สมดุลกันนะครับขอข้างซ้ายด้วยครับ rock back ซิกแซกขึ้นมาบนนะครับ ซ้ายขวา ขวาซ้าย march march โอเคอีกสักรอบ rock back ซิกแซกขึ้น ซ้ายขวา ขวาซ้ายย่ำย่ำได้แล้วแหละนะครับง่ายนะครับ แต่ที่2เราจะใช้ท่า easy walk หน้าหลังนะครับก็ให้จินตนาการนะครับเหมือนเป็นรูปตัว X X shape นะครับเริ่มต้นท่าพื้นฐานของ easy walk ก็คือก้าวเท้านะครับก้าวเท้าไหนเราก็ถอยเท้านั้นนะครับก้าวเท้าเป็นรูปสามเหลี่ยม ตอนนี้ผมเต้นเท้าซ้ายอยู่ใช่ไหมครับ ก้าวซ้ายถอยซ้าย ท่านี้ย่อเข่าเล็กๆครับเกร็งต้นขานะครับเกร็งลำตัว โอเคไหมครับเหมือนรูปสามเหลี่ยมเห็นไหมสามเหลี่ยมแบบคว่ำอยู่นะครับทีนี้ทิศทางเป็น X shape ก็คือเป็นรูปตัว X เราก็ซ้ายตลอดเลยไหมฮะ ทีนี้เวลาจะไปหลังก็เหมือนเป็นรูปสามเหลี่ยมปกติเลยนะครับ จุด center ซ้ายชิด ซ้ายชิด แยกแยกชิดชิดแยกแยกชิดชิดสำหรับท่านี้ผู้ฝึกใหม่อาจจะรู้สึกก้าวเท้าเก๊ๆกลางๆหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับแนะนำว่าอาจจะยังไม่ต้องก้าวให้กว้างมากนะครับ ระยะพอประมาณนะครับก้าวให้สะดวกเหมือนเราเดินปกติ งอศอกแกว่งแขนเงี้ยนะครับเกร็งลำตัวเล็กๆนะครับเป็นรูปตัว X ได้ใช่ไหมครับต้องฝึกบ่อยๆนะมีประโยชน์มากนะครับท่านี้นะครับให้ระบบประสาทการสั่งการเราควบคุมขาเราให้ได้มีประโยชน์มากครับพร้อมนะครับสลับด้าน X shape ขาขวาครับ1 2 3 go หน้า ชิด หลังชิดอีกรอบหน้าชิด หลัง ชิดอีกสักเที่ยว โอเค ได้ใช่ไหมครับเราเอา 8 จังหวะ นะครับแรกนะครับถ้า rock back zigzag ขึ้นแล้วต่อด้วย X shape นะครับลองดูนะครับพร้อมนะ rock back ข้างขวาครับ ก้าวไขว้ ก้าวไขว้ ย่ำย่ำจบตรงนี้ปุ๊บขาขวาครับหน้า ชิด หลังชิด จบแค่นี้นะครับตอน X shape มันเหมือนอาจจะ move มาด้านหลังเล็กๆนะครับ rock back ไปหน้า X shape move มาหลังนิดหน่อยนะครับ อาจจะไม่ได้ถึงกับแบบว่า ลึกมากนะครับพร้อมนะครับ1 2 3 4 ก้าวไขว้ก้าวไขว้ ย่ำย่ำหน้า move ไปหลังเล็กๆ ประมาณนี้โอเคใช่ไหมครับ อีกหนึ่งฝั่งนะครับขอหันหน้าไว้ก่อนนะครับ เท้าซ้ายครับก้าวไขว้ ก้าวไขว้ ย่ำย่ำแยก ชิดแยก ชิด โอเค16จังหวะนะครับขออีกหนึ่งรอบครับ5 6 7 8 go 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8ผมเชื่อว่าได้แล้วแหละโอเคนะครับจากนั้น16จังหวะแรกนะครับเราพักไว้ก่อนนะ16จังหวะต่อไปนะครับใช้ท่า Grapevine นะครับ Grapevine ก็ ก้าวไขว้ก้าวชิดโอเคไหมครับ1 2 3 4ไปแนวเส้นตรงเลยนะครับตัวยืดตรงไว้ แต่สำหรับท่า Grapevine นะครับในจังหวะแรกให้ทุกคนก้าวเท้า เฉียงมาหน้าเล็กๆแล้วเวลาเราไขว้ด้านหลังเนี่ยขาเราจะไม่พันกันเราจะก้าวเท้าได้อย่างง่ายโอเคไหมครับ ก้าวไขว้ก้าวชิดก้าวไขว้ก้าวชิดเดี๋ยวผมหันข้างให้ดูนะครับเวลา Grapevine ประมาณนี้เห็นไหมฮะ สังเกตที่เท้า ก้าวเฉียงมาหน้าเล็กๆมันจะทำให้เราเคลื่อนไหวเป็นแนวเส้นตรงหรือเราไปทิศทางไหนมันก็ทำให้เราเคลื่อนไหวได้สะดวกนะครับโอเคทีนี้ Baby Mambo นะครับ Baby Mambo เราก็คล้ายๆกับท่า Rock Back เลยนะครับก็คือเปลี่ยนจากไขว้ด้านหลังเป็นไขว้ด้านหน้าใช้เท้าขวาครับย่ำเท้า8จังหวะ1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8ได้นะครับใครเต้นแอโรบิกครูที่เป็นประจำท่านี้ก็เช่นกันหลับตาเต้นได้อยู่แล้วแต่สำหรับมือใหม่เป็นกำลังใจให้นะครับช่วงแรกขาพันกันหน่อยไม่เป็นไรเต้นให้บ่อยๆนะครับเดี๋ยวขามันจะไหลลื่นเองนะครับ โอเคทีนี้เดี๋ยวเราลองเอา2ท่านี้มารวมกันนะ Grapevine บวก Baby ผมจะปรับจังหวะนิดนึงนะครับเดี๋ยวดูก่อนนะพร้อม1 2 3 Grapevine Baby ครับ1 2 3 4สังเกตไหม ถ้า Grapevine ปกติผมแตะตรงนี้แต่อันนี้เอา2ท่านี้มาเชื่อมกันผมปรับจังหวะที่เราแตะอย่างนี้นะครับเป็นวาง Baby เลย โอเคไหมครับ ประมาณนี้นะเดี๋ยวดูนะพร้อม 1 2 3 4 5 6 7 8ตัดแค่นี้นะครับไม่ต้องย่ำย่ำโอเคไหมครับเดี๋ยวมีท่าอื่นต่อนะครับ Grapevine Baby 1 2 3 4 5 6 7 8ตัดจบแค่ตรงนี้นะครับเชื่อว่าได้นะครับ เอาต่อเลยดีกว่านะครับ อ๋อลืมไปขออีกข้างหนึ่งจะได้สมดุล balance ขอ Grapevine ด้านขวานะครับ Grapevine Baby นะครับ1 2 3 Baby เลย4 5 6 7 8โอเคไหมครับ อีกหนึ่งรอบ1 2 3 4 5 6ย่ำย่ำ ตัดจบแค่นี้ก่อนนะครับ โอเค8จังหวะสุดท้ายนะครับง่ายมากๆก็คือให้ทุกท่านนะครับทำท่า Single Knee Up 2 ครั้งแค่นี้นะครับบวกกับ Step Knee Step แล้ว knee ยกก้าวเท้ามาด้านหน้านะครับลองดูนะครับ ก้าวเท้าขวายกเข่าซ้ายก้าวซ้ายยกขวา แล้วก้าวเท้ามาหน้ายกเข่าอีกทีแล้วก็ย่ำย่ำโอเคไหมครับ1 2 3 4 5 6 7 8ขออีกข้างหนึ่งบ้าง1 2 3 4 5 6 7 8ง่ายใช่ไหมครับ9ยก9ยก9ยกย่ำย่ำ ยกเข่า2ครั้งแรกนะครับอยู่กับที่1 2 3 4แล้ว step knee เข่ามาด้านหน้า5 6 7 8ประมาณนี้นะครับ เอา Grapevine Baby บวกกับ Single Knee Single Knee แล้วก็ Step Knee เป็นอันจบนะครับพร้อม Grapevine Baby ครับ1 2 3 4 5 6 7 8จบตรงนี้ใช่ไหม แล้วถ้ายกเข่า1 2 3 4 5 6 7 8จบแค่นี้นะครับ ขออีกฝั่งหนึ่ง Grapevine Baby ด้านซ้ายครับ9ไขว้9 Baby 2ครั้งไขว้หน้า2ครั้งแล้วเราก็ยกเข่ายกเข่า9ยกย่ำย่ำ โอเคนะครับ โอเค ทุกคนฮะ ลองเอามารวมกันกับ16จังหวะแรกขอหันหน้าไว้ก่อนนะ พร้อมนะครับจำได้ไหมเอ่ย ท่าแรกครับ Rock back zigzag 1 2 3 4 5 6 7 8 8จังหวะที่2 Easy walk X shape ครับหน้าหลัง1 2 3 4 5 6 7 8 8จังหวะที่3 Grapevine Baby 1 2 3 4 5 6 7 8 8จังหวะที่4 9ยกมา1 2 3 4 step knee 7 8แล้วมันก็จะออกอีกด้านหนึ่งโอเคไหมครับ rock back 1 2 3 4 5 6 7 8 X shape ซ้าย 1 2 3 4 5 6 7 8 grapevine 1 2 3 4 5 6 7 8 single knee up step knee แล้วมันก็จะออกอีกด้านหนึ่งเลย โอเคนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมลองหันหลังนะครับ ลองหันหลังนะ เท้าขวานะครับ โอเค มองเห็นนะครับ Rock back zigzag go 1 2 3 4 5 6 7 8 X shape 3 4 5 6 grapevine 9ไขว้9ไขว้ baby single knee ยกซ้ายยกขวา step knee rock back ต่อ9ไขว้9ไขว้ย่ำย่ำหน้า ชิด หลัง ชิด grapevine grapevine baby ครับ single knee 9ยก9ยก9ยกย่ำย่ำโอเคไหมครับ พอได้นะครับ ทีนี้สำหรับบล็อกนี้นะครับ จริงๆ ถ้าใครที่สามารถหมุน turn ได้ อย่างท่า rock back นะครับ เราก็สามารถหมุน turn ได้ สามารถปรับบล็อกให้มันเข้มข้นให้มันสนุกขึ้นได้ baby ก็ใส่แขนได้นะครับผมนะครับ ตอนที่เต้นตามคลิปจริงๆเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมก็มีอาจจะมีหมุนบ้างไม่หมุนบ้างสลับกันไปนะครับ เวลาที่สมมุติเราจะหมุนใช่ไหมครับ rock back zigzag นะครับ ขึ้นมาด้านหน้า 1 2 3 4 5 6 7 8 7 8 ปุ๊บ หันจบมาด้านหน้าเพื่อที่จะก้าวเท้าในท่า X shape ต่อ โอเคไหมครับ X shape ถอยถอยกลับมาหลังนิดนึงตรงจุดเกือบจุดเริ่มต้นเราแล้วเราก็ grapevine นะครับ baby ออกเหยียดแขนก็ได้นะครับ ยกเข่าเกร็งตัวเกร็งตัวแล้วก็ step knee แล้วก็ออกอีกด้านนะครับ จะหมุนก็ได้นะ ไม่หมุนก็ได้ปลอดภัยเหมือนกันเห็นนะครับ ต่อเนื่อง grapevine เหยียดแขน เหยียดแขน ยกเข่า ยกเข่า แล้วก็ก้าวยกย่ำย่ำ rock back ต่อ โอเคไหมครับ ก็คร่าวๆนะครับ เชื่อว่าทุกท่านน่าจะเต้นตามได้ง่ายอยู่แล้ว แล้วก็เชื่อว่าคลิปนี้นะครับ กลับมาทบทวนก็มีประโยชน์แก่ทุกๆท่านนะครับ จะได้เต้นได้อย่างปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ อย่าลืมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเพจนะครับ แอปแดงแล้วก็ต่อๆนะครับ ให้กับครูที่ด้วยนะครับ เต้นให้เป็นประจำด้วย ก่อนจบวันนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับตอนนี้ครูที่มีกระเป๋ารักโลกนะครับ กระเป๋าผ้านะครับง่ายๆนะครับ ก็ช่วยกันทำเองในครอบครัวนะครับ ก็ไม่ได้ผลิตอะไรมากมายนะครับ ก็นานๆอาจจะออกมานะครับ สักครั้งก็เดี๋ยวผมจะแจ้งรายละเอียดทางเพจนะครับ ถ้ายังไงก็อยากสนับสนุนแอโรบิกครูทินะครับ ก็สามารถนะครับซื้อกระเป๋ารักโลกได้เลยนะครับ ก็แต่ละรุ่นอาจจะมีความแตกต่างกันไปนะครับขนาดบ้างสีบ้างหรือ เขาเรียกอะไรนะครับ มีรูปแบบต่างๆ ก็เดี๋ยวผมจะนำมาแจ้งฝากไว้ด้วยนะครับ กระเป๋ารักโลกของแอโรบิก ครูทินะครับ ไม่น่าจะมีอะไรละ เดี๋ยวถ้ามีเวลายังไงนะครับ ผมก็จะย้อนกลับมาทำคลิป ท่าดิบของ EP ต่างๆ ที่เป็นบล็อกให้แก่ทุกท่านนะครับ จะได้เต้นแอโรบิกกันอย่างสนุกสนานแล้วก็ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับผมอย่าลืมย้อนกลับไปเต้นนะ EP 54 นะครับผมเต้นง่ายสนุกมากๆนะครับผมไปแล้วครับวันนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย